นายชน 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 นายชนฟื้นขึ้นมาสินายชน นี่นายอย่าเป็นอะไรนะ นายชนฉันไม่ได้ตั้งใจอะนายชนนายชนฟื้นขึ้นมาก่อน นายชน นายอย่าเป็นอะไรนะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ชน คุณหมอคะคุณหมอต้องช่วยชนให้ได้นะคะ พี่ชนต้องไม่เป็นไรนะคะพี่ชนพี่ชนคะพี่ชนต้องไม่เป็นไรนะคะพี่ชนคะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
เยเนตรโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกไม่ต้องกลัวนะ นี่ ย่าจะไม่วันยอมให้ใครมาทำร้ายเนตรได้เด็ดขาดนะจ๊ะ
คุณย่า
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพอคุณชนฟื้นขึ้นมาเนี่ยผู้กองก็จะทราบว่าใครเป็นคนร้ายรับรองว่าไม่รอดแน่
ถ้าคุณชนจำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้ก็ช่วยแจ้งให้ผมทราบด้วยนะครับ หรือไม่ก็ให้คุณชนหายดีซะก่อนแล้วผมจะกลับมาสอบปากคำคุณอีกทีครับ
ก็ได้ครับ คือ ผมต้องขอโทษผู้กองด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย
คุณชนช่วยผมได้เยอะเลยครับยังไงผมก็ต้องจับตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้ครับ
ต้องจับให้ได้จริงๆนะคะ เข้ามาทำร้ายชนถึงขนาดนี้ต้องเอาให้ติดคุกหัวโตเลย
ครับ
ผู้กองครับ ถ้าเกิดจับได้เนี่ย ต้องติดคุกตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเหตุจูงใจ เจตนาในการลงมือกระทำ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับแล้วก็ต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินครับที่แน่ๆน่ะมันเป็นคดีอาญาครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องโดนโทษหนักเลยสิครับ
ครับก็ต้องรับโทษสมกับความผิดนั้นล่ะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับคุณชนจะได้รับพักผ่อนนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะผู้กองขอบคุณมากฝากเรื่องด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ เฮ้ยนี่เจ้าชนสงสัยแกต้องทำบุญใหญ่สักครั้งแล้วอยู่ดีๆถูกตีหัวกระบาลแตกเนี่ย
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร แต่ลึกๆเธอนั้นช่างบอบบาง เมื่อฉัน ได้บังเอิญเห็นต่าง ภาพที่ใครๆ
คิดอะไรอยู่อะคุณ
ไม่มีทางได้เจอ
ดูว่าคิดจะหนี
นี่นาย หมอให้กลับบ้านได้แล้วเหรอ
แค่หัวแตกเย็บเสร็จพักนิดหน่อยก็กลับได้แล้ว แต่แหม มือคุณเนี่ย หนักใช้ได้เลยนะ
นี่ นายพูดอะไรอ่ะ เฮ้ย ปล่อย
ผมไม่ปล่อย
นี่ปล่อย
ผมอาจจะปล่อยคุณได้นะแต่ตำรวจอะคงยาก คุณคิดว่าผมจำไม่ได้จริงๆเหรอว่าใครเป็นคนตีหัวผมเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากติดคุกนะ คุณก็ต้องทำตามที่ผมต้องการ
นี่ นายต้องการอะไร
คุณไม่ต้องทำท่าตกใจขนาดนั้น ผมไม่ได้ต้องการตัวคุณหรอกนะ ผมต้องการแค่ อาหารอร่อยๆสักมื้อ
อะไรนะ นี่ นายจะให้ฉันเลี้ยงข้าวนายแค่นี้เองเหรอ
ใช่ แต่ต้องเป็นอาหารฝีมือคุณนะ คุณต้องทำเองคนเดียวทั้งหมด ต้องเป็นเมนูที่ผมกำหนด และรสชาติก็ต้องเป็นแบบที่ผมชอบด้วย คุณทำได้ไหม
ฉันเนี่ยนะทำอาหารให้นายกิน
คุณจะทำอาหารหรือว่าคุณจะติดคุก คุณเลือกเอา
เดี๋ยวเนตร เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่พูดไม่จาตลอดทางเลยนะ
เครียดอะไรหรือเปล่าเนตรบอกเคนได้นะเผื่อเคนจะช่วยได้อะ
เปล่าอ่ะไม่มีอะไร เนตเหนื่อยอยากพักผ่อน
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
เคนเป็นห่วงจังเลยอะ
ไม่ต้องมาพูดเลยไปเป็นห่วงคนทิพธิดาโน่น ชอบเขาไม่ใช่เหรอ
ชอบแล้วมันผิดตรงไหนอะฮะ คนสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนั้นอะใครไม่ชอบก็บ้าแล้ว
เอองั้นก็กลับไปเลยไปฉันจะพักผ่อนไปสิ
เป็นอะไรของเขาวะ
คุณคิดว่าผมจำไม่ได้จริงๆเหรอว่าใครเป็นคนตีหัวผมเนี่ยถ้าคุณไม่อยากติดคุกนะ คุณก็ต้องทำตามที่ผมต้องการ
นี่นายต้องการอะไร
ผมต้องการแค่ อาหารอร่อยๆสักมื้อ
นายจะให้ฉันเลี้ยงข้าวนายแค่นี้เองเหรอ
ใช่ แต่ต้องเป็นอาหารฝีมือคุณนะคุณต้องทำเองคนเดียวทั้งหมดต้องเป็นเมนูที่ผมกำหนด และรสชาติก็ต้องเป็นแบบที่ผมชอบด้วย
โอ้ย บ้าที่สุดเลยอ่ะ นี่มันแกล้งกันชัดๆนะเนี่ย ฉันเนี่ยนะจะทำอาหาร โอ้ย
แกงบอนดอกขจรผัดน้ำมันน้ำพริกกะปิปลาร้าทรงเครื่องไข่ลูกเขยยำส้มโอปลากระพงทอดน้ำปลา มะระผัดไข่ ของหวานก็ บัวลอยไข่หวาน แค่นี้คงพอแล้วมั้ง แต่แกงบอลสุดหินนี่เด้
นี่ ทำอะไรอะลูกชน นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวอะ
เอ๊ะไหนพ่อดูดิ แกงบองดอกขจรผัดน้ำมันพริกปลาลาวตรงตัวกระดูก เฮ้ยนี่มันเมนูใหม่ของโรงแรมเราเหรอลูก
ไหนแม่ดูซิ เอ้านี่มันก็เมนูโปรดของลูกทั้งนั้นเลยนี่ จดทำไมอะคะ
คือว่าไม่มีอะไรครับคือผมจดรายการอาหารที่ผมชอบนะครับ มันเป็นบททดสอบทางจิตวิทยาเฉยๆครับ
โอ้ ไอ้นี่คือบททดสอบทางจิตวิทยาเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้นี่และอย่างถ้าพ่อชอบปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยมันจะบอกอะไรอ่ะ
ไม่ได้ครับคือว่าบททดสอบเนี้ยผมต้องทำคนเดียวครับไม่งั้นมันจะไม่แม่นฮะ
ก็เหรอ
ขอตัวนะครับ
อะไรของเขาอ่ะ
หรือฝึกทำอาหาร แล้วหรือเล่นเกมมันอะไรกันแน่
ก็เขาบอกว่าเขาจะเล่นเกม
กูแล้วอยากเล่นนะเนี่ยอยากรู้อ่ะ
โอ้
พ่ออยากรู้นะว่าที่จริงแต่ชอบปลาร้าทรงเครื่องมันจะบอกอะไร
ร้ายเหลือเกิน
คุณไม่ใช่แม่มดนะถึงนิสัยคุณจะเหมือนก็เถอะ
เธอทำเป็นไม่สนใคร